การทำ Animation แบบ Shape Tween นี้นะครับ ก็คือการทำให้วัตถุรูปแบบหนึ่งเปลี่ยนไปเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งการทำ Shape Tween นี้จะสามารถทำได้กับวัตถุที่เป็นภาพพื้นฐานที่ได้จากการวาดด้วยการใช้ Flash ธรรมดา โดยที่ไม่ต้องแปลงให้เป็นวัตถุในลักษณะของ Symbol นะครับ การทำงานของ Shape Tween ก็ง่ายๆดังนี้นะครับ ให้เราสร้างวัตถุขึ้นมาหนึ่งตัว ผมเลือกเป็น Polystar วาดเป็นรูปดาวหนึ่งอัน จากนั้นนะครับ ผมจะคลิกขวานะครับไปที่เฟรมที่ ยี่สิบห้า เลือก Insert Blank Keyframe สังเกตนะครับว่าช่วงแรกนี้นะครับ ก็คือจะเป็นการแสดงภาพดาวนั้นระยะเวลา ยี่สิบสี่ เฟรม ส่วนเฟรมที่ ยี่สิบห้า ผมทำให้เป็น keyframe ว่างๆนะครับ เพื่อที่จะวาดวัตถุตัวใหม่ลงไป วาดเป็นลักษณะของวงกลม ดาวดวงนี้นะครับ จะแปลงกลายเป็นวงกลมวงนี้ โดยอาศัยการคำนวณจาก Flash เพื่อที่จะทำให้วัตถุนั้นกลายเป็นอีกวัตถุหนึ่ง ซึ่งลักษณะนี้เราจะเรียกว่าการใช้ Animation แบบ Shape Tween วิธีการก็ง่ายๆนะครับ คลิกเมาส์ปุ่มขวาในส่วนที่เป็นของ Keyframe ที่เป็นรูปดาวตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นพื้นที่ว่างๆ ประมาณ ยี่สิบสี่ เฟรม จากนั้นคลิกเมาส์ปุ่มขวาเลือก Create Shape Tween เพียงเท่านี้นะครับ ก็จะเกิดลูกศรในการแปลงวัตถุนะครับ จากวัตถุหนึ่งไปเป็นวัตถุหนึ่ง สังเกตนะครับว่าเมื่อเราคลิกเมาส์ค้าง แล้วก็ลากรูปดาวนี้ก็จะเปลี่ยนไปนะครับ กลายเป็นรูปวงกลม เอาละครับ ผมจะทำการเลื่อนวงกลมนี้นะครับ ไปไว้อีกจุดหนึ่ง ก็จะมีการ Animation ตามจุดที่เราทำการแยกออกไปนะครับ คราวนี้นะครับ ผมจะเลื่อนมาที่จุดกึ่งกลางนี้นะครับ แล้วก็คลิกเมาส์ปุ่มขวาเลือก Insert Keyframe สังเกตว่า Keyframe นี้ถูกสร้างขึ้นมาใหม่แล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะทำการเลื่อนในส่วนที่ Insert Keyframe นี้ออกไปอีกที่หนึ่ง สังเกตนะครับว่าจะมีการสร้างการเคลื่อนไหวตามจากจุดนี้มาถึงจุดที่ หนึ่ง สอง นะครับปัญหาของ Shape Tween ก็คือเราไม่สามารถกำหนดรูปแบบการเปลี่ยนแปลงของรูปร่างได้นะครับ สังเกตว่ารูปดาวนี้นะครับ จะค่อยๆ แปลงเป็นวงกลมในลักษณะนี้นะครับ คราวนี้เรามาอีกรูปหนึ่งนะครับ ผมจะทำการล็อกในส่วนของ ไทม์ไลน์ไปก่อน ผมสร้าง layer ใหม่ขึ้นมาหนึ่งอันนะครับ โดยคลิกที่ปุ่ม New Layer จากนั้นนะครับ ผมจะทำการสร้างวัตถุอีกหนึ่งชิ้น ผมสร้างในลักษณะการใช้ Pen Tool ผมได้วัตถุขึ้นมาชิ้นหนึ่งนะครับเป็นรูปร่างลักษณะแปลกๆ จากนั้นนะครับ เทสีเป็นลักษณะของสีกรมท่า มาถึงที่เฟรมสุดท้ายนะครับ ผมคลิกเมาส์ปุ่มขวาเลือก Insert Keyframe ผมสร้างวัตถุตัวใหม่ขึ้นมา เป็นลักษณะ Oval Primitive จากนั้นนะครับ ผมทำการเปลี่ยนสีของเส้นกรอบ แล้วก็ภายในด้วย เราก็จะพบว่าลักษณะของวัตถุทั้งสองตัวนี้นะครับ สามารถแปลงเปลี่ยนไปได้ทั้งลักษณะของรูปร่างและสีครับ จากนั้นนะครับ ผมเองก็ทำการลบในส่วนของวัตถุตัวแรก ตัวนี้ออกไป สังเกตนะครับว่า keyframe ในส่วนที่หนึ่งนั้นก็จะมีวัตถุที่ผมสร้างขึ้นมา และ keyframe ในส่วนที่สองก็จะเป็นลักษณะของ Oval Primitive ผมจะทำให้วัตถุตัวแรกนะครับ แปลงเป็นวัตถุตัวที่สอง วิธีการก็แบบเดียวกันครับ คลิกเมาส์ปุ่มขวานะครับ ในช่วง keyframe ช่วงแรกที่เรากำหนดไว้ เลือก Create Shape Tween เพียงเท่านี้นะครับ วัตถุก็จะถูกแปลงออกไป แล้วก็กลายเป็นวัตถุที่สอง สังเกตว่า Flash จะทำการคำนวณ แล้วก็แปลงรูปแบบเองโดยอัตโนมัติ ซึ่งเราไม่สามารถที่จะทำการปรับรูปแบบให้เป็นไปตามที่เราต้องการได้ เอาละครับ วิธีการแก้ไขนั้นก็จะอยู่ในบทต่อไปนะครับ นั่นก็คือการใช้ Shape Hint ครับ ซึ่ง Shape Hint นี้จะช่วยให้ Flash แปลงจากวัตถุหนึ่งไปเป็นอีกวัตถุหนึ่งตามที่เราต้องการได้ครับ